เมื่อนี้นะครับอาชีพเกษตรกรนี่ผมว่าเป็นอาชีพที่ที่ที่ดีนะครับโล่งโตนะครับสำหรับคนที่มักอิสระมันก็อิสระนะครับ
ครับผม
ผมมีผู้หนึ่งนะครับเป็นคนที่มักอิสระหันมาเลี้ยงควายได้ประมาณสองปีตะกี้เลี้ยงควายบ้านๆนะครับ
ครับผม
จากเลี้ยงควายบ้านๆนี่ก็การเสียเวลาคือกันก็เลยว่าลองขยับขึ้นมาเป็นสายพัฒนานิดน้อยนะครับขยับขึ้นมานะครับ
ครับ ครับผม
จากเดิมเลี้ยงตัวหนึ่งสองตัวเลยมาเลี้ยงหลายน้อยตอนนี้นะครับ อ่าพี่กัดก็อยู่บ้านหนองสาดนะครับบ้านหนองชาดหมู่ที่สองและหมู่ที่สามนะครับตำบลบ้านเหล่าอำเภอฝางจังหวัดขอนแก่น
ครับ อ๋อพี่น้องมื้อนี้พามาเล่นทางบ้านหนองสาดนะครับผมอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับบ่ไกลบ่ไกล บ้านหนองสาดตำบล ตำบลบ้านเล่าเนาะครับ แม่นบ่ครับ
ครับครับตำบลเราครับ
ตำบลบ้านเล่าอำเภอบ้านฝางขอนแก่นครับอยู่ต่อหน้าผมนี่คือ ผู้ใดเนาะครับ
ท่านนายก ผมเอ่อ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเราครับ
เอาเปิดหน้าให้พี่น้องแฟนเพจเฮาเบิ่งจักหน่อยครับท่านนายกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาเล่นกับท่านมาเล่นกับท่านนายกอบตบ้านเล่านะครับ
ที่ครับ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  ครับ โควิดระบาด นายกนาถนายกนาถครับ
ครับผมท่านนายกนาถ
ครับ
มาก็พอดีมาเขามาจะเอเลยนะครับผมพ่อของดีของใหญ่อีกแล้วครับพี่น้อง ควายแม่นี่เด้อผมบอกเลยป๊าดนี่คือของ นี่คือควายใหญ่ของแท้นะครับพี่น้อง ควายตัวนี้ บ่ทันถึงสองปีเนาะครับ
ยังครับปีเจ็ดเดือนครับสิบเก้าเดือน
ปี ปีเจ็ดเดือน
อายุสิบเก้าเดือน
ได้สิบเก้าเดือนนะพี่น้องเฮาเบิ่ง
เดือนกันยาคุยกันครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำแล้วก็เป็นเป็นควายออกขนขนสีขาวแล้วก็ตัดกับหนังมันสีดำมันเหลือกลายเป็นออกสีเทานะครับอันนี้คือควายใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งข้อเรากันครับนายกครับ
ครับก็
ข้อสามอ่องนะครับผมสองอ่องครึ่งครับพี่น้องสองอ่องครึ่งแล้วก็
เข่า โอ้เข่าไง
สองครึ่งแต่ว่า กำไรหนาบ่ปานใดแต่บ่เป็นหยังครับพี่น้องคันเป็นควายเบอร์นี่ควายเกียรตินี่นี่ กำไรหนาก็ตัดออกไปได้นะครับผมเพราะว่ากำไรหลังเราเข่าเราก็ เดี๋ยวผมให้เบิ่งให้เบิ่งเต็มๆก่อนเดี๋ยวผมเบิ่งเต็มๆส่วนสูงบ่ต้องเว้าถึงครับพี่น้องประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเด้อ ต้องเว้าถึงเลยความสูงสูงแห้งนะครับผมควายเพิ่งจะได้ปีเจ็ดเดือน เป็นควายขี้ง่ายคันพี่น้องเฮาที่ติดตามเพจของผมที่เบิ่งผมไปถ่ายควายอยู่น้ำพอง ของคุณตา อยู่น้ำพองนั่นเป็นควายแบบเดียวกันนี่แหละครับพี่น้องควาย อันนี้ของของลูกลูกทางใดวะครับ
ลูกบิ๊กอุทัยครับ
ลูกบิ๊กอุทัยเนาะ
ครับครับ
บิ๊กอุทัยเด้อพี่น้องเด้อ ลูกบิ๊กอุทัยควายเพิ่งจะได้สิบเก้าเดือนนะครับผมแล้วก็เป็นตัวแม่เด้อพี่น้อง
นี่นี่ใบนี่หรอ สิบเก้าเดือน
โอ้หุ่นโค่นหางเรานะครับผม โค่นหางเคียงดีครับพี่น้องตัวนี้กำไรหลังแต่ว่าข้อ เคียงบ่ต้องห่วงเท่าไหร่ครับท่านนายกครับ
อันบ่เปิดครับโชว์โชว์ครับผม
เว้า เว้าสู้พี่สู้น้องเขาฟัง
บ่บ่เปิดครับว่าท่านเปิดครับโชว์โชว์ครับผมว่าท่านเปิดครับ
บ่เปิดบ่ โอ้คือบ่เปิดรอด <laughs> โอ้นะครับผมว่าพี่น้องเฮาล่องเอาสิเดี๋ยวให้พี่น้องเฮา
ท่านเปิดครับท่านเปิดครับ โทรถามกันเลย
ให้พี่น้องเฮาโทรมาถามก็ได้นะครับ
ครับศูนย์
ให้พี่น้อง
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เก้าสามแปดสามห้าเก้าสอง
เก้าสามแปด สามห้าเก้าสองศูนย์หกห้าเก้าสามแปดสามห้าเก้าสอง
ครับ นายกนาคครับ
โทรมาคุยกับท่านนายกเฮาได้นะครับพี่น้องล่องพี่น้องเฮาล่องโทรมาเบิ่งนะครับผมแต่ว่าโตผมนี่ผมมี
เปิดครับ
ผมมีคะแนนในใจแล้วล่ะนะครับผมผมมีคะแนนในใจผมก็เปิด ให้ท่านนายกไปแล้วล่ะเมื่อกี้ผมว่า
หูหูครับหูครับเฮ้ยหูหูครับหูหู หูครับหู
พี่น้องเฮามานี่ผมว่าเลยก็
หูครับ
ล่องล่องให้คะแนนเบิ่งนะครับพี่น้องผู้ใดให้โดนใจก็ อาจจะเป็นของผู้นั้นแต่ว่าควายมีเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อคัน
หู
มันสิเป็นผู้เลือกเจ้าของนะครับผม นี่แต่ว่าผมมักให้พ่อกันเที่ยแรกนี่จับปั๊บนี่อยู่เลยนะครับผมมักนะครับควายตัวนี้ สายบิ๊กอุทัยเด้อพี่น้องเด้อสูงร้อยสี่สิบห้าครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับผม งามนะครับผม
หู
กะพี่น้องหลังไม่เรากันนะครับผมท่านนายกเพิ่นบ่ท่านได้เปิดดอกแต่ว่า กันเป็น อยากมาคุยกันก็ลองโทรเบิ่งแล้วแต่ว่าผมย่านท่านนายกเราปิดโทรศัพท์หนีอยู่ <laughs> ย่านอยู่นะครับผม
โชว์โชว์โชว์
งามแฮงนะครับควายตัวนี้โอ้ยน้องเฮาโอ้ยโอ้ย
โชว์โชว์ลูกโชว์
พออยู่น้ำคลองตัวนั้นก็โอ้ยสุดยอดเลยนะครับ
โชว์ลูกโชว์ลูก โชว์ลูกโชว์ลูก
งามนะครับผมเบิ่งเอิกเบิกเผาเล่าพุ่น กำไรหนาบ่มีแต่ก็ตัดออกไปได้เลยครับถ้าเป็นควายเบอร์นี่พี่น้องงามแห้งนะครับผม สุดยอดนะครับผมพ่อของดีอยู่ใกล้ๆบ้านผมกับเดินทางไปขึ้นเหนือล่องใต้ว่าไกลจริงอยู่ใกล้บ้านผมก็มีของดีครับพี่น้อง
หยากินเปี้ยงดี กินหยากินเปี้ยงดีครับนี่ ไปว่าได้เนี่ย กินเปี้ยงดี
เฮียงใหญ่แห้งนะครับผมไปใส่พอใหญ่ๆดังๆนี่ได้ของดีเลยล่ะ
เปี้ยงแข็ง ได้เบิ่มพันล้านครับ
ใส่หรอใส่หรอบ่ครับ
บอบอว่าท่านทับเดี๋ยวค่อยหน่อยครับ
โอ้พันในใส่มันเป็นควายน้อย
ครับ
พันในใส่นะครับพี่น้องแต่ว่าเป็นลูกบิ๊กอุทัยเนาะครับ
สองปีกว่าสามปีกว่านั้นก็ทับครับ
ครับผมเอาโอเคครับพี่น้องให้เบิ้งยั่วๆตัวนี้แต่ว่าคุยกันได้ครับ ห้องเบิ้งนะครับผมอย่าปิดโทรศัพท์หนีเด้อครับ <laughs> เอาโอเคครับ
หูครับเคยนี่หู
อันนี้เป็นควาย
เป็นควาย
โอ้ ควายแม่
ควาย
ควายแม่กลางนะครับผมแต่ว่าอันนี้ลูกเพื่อนบ่ครับท่าน
ลูกลูกเป็นสูงร้อยสี่
ป้าดลูกสูงแห้งครับ
หาที่หกเหรอสูง
คือตัวนี้สูงก็ตัวนี้เด้พี่น้อง
สูงกว่าตัวนั้นอีกครับ
นี่แม่นี่สูงก็แม่นี่แต่ว่าแม่นี่นี่เป็นควายกลางเด้
ครับ
เบื้องหน้าแข้งเล่าคุณครับพี่น้องหน้าแข้งเล่าใหญ่นะครับผมมีกำไรด้านหลังครับพี่น้อง ผมเบื้องโค่นเขานะครับผมโค่นเขาอุ้มบาทคือเป็นควายแบบ เป็นควายแบบเกรด
ติดกลางๆนะครับระวังสูง
เกรดกลางๆแล้วว่าเกรดแบบเกือบจะ
ไปพัฒนาได้
เอฟ หนึ่ง แล้วนะครับพี่น้องสูงสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดได้ป่ะครับเพราะว่าสูงก็ตัวนี้ครับพี่น้องเฮา
ได้ได้ได้ครับ ยังสูงอีกอยู่พอข้างหลังมัน
สูงก็ตัวนี้ตัวนี้จักปีแล้วครับ
ข้างหลังมันสูง อันนี้สองมันออก หนึ่ง มกราสองพันร้อยหกสิบสองไหม
อ๋อปีหกสองเนาะสองปีแล้วยังพันได้ใส่หยังเนาะครับทองว่าง
สองสองปี สองปีกว่าๆเนี่ย ใส่แล้วครับมันขึ้นไว้ก็เลยใส่บิ๊กเบิร์ดไว้ครับ
โอ้ใส่แล้ว โอ้ใส่บิ๊กเบิร์ดไว้เนาะ
พันรอบนะครับพันรอบวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายน
โอ้ใส่บิ๊กเบิร์ดไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ของน้ำหมอศักดิ์ครับ หมอศักดิ์บ้านนี้ใกล้กันนี่ละ
สูงนะครับผม สูงอันนี้อันนี้ก็เป็นน้องเพิ่นบ่ครับเนี่ย
อันนี้น้องเพิ่นครับตัวนี้มันค่อยขึ้น
ปาดแม่นี่ให้ลูกดีนะครับพี่น้อง
ให้ลูกดีครับแม่นี่ให้ลูก
แม่นี่ควายแม่นี่ให้ลูกดี
ครับ
เบิ่งโค้นเขาเบิ่งเขาเราให้เราหันหน้ามาครับนายกครับ นี่ครับเป็นควายแม่กลางเด้อพี่น้องเด้อ ควายแม่กลางครับเอาเพราะเป็นหยังครับยุ่งเส้นก็ได้
ครับ
ให้ลูกดีอ้างใหญ่นะครับผม
เผือกลูกเผือกนี่หัวจะเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
ปีนี้เลยเนาะครับ
ครับปีนี้ครับลูกเพิ่นตัวนี้ครับ
บักลาเอ้ย ลูกลูกสายใดครับ
ลูกเพชรอุดรที่กันครับ
อ๋อลูกเพชรอุดร
โอเพชรมงคล
เพชรมงคล
ลูกเพชรมงคลกัน
เพชรมงคลบ้านวังต่อเนาะ
ครับประมาณนี้แหละครับเจ้าของเป็นผมถือมา
อ๋อ ของเสียมงคลครับพี่น้องตัวนี้มีกำไรด้านหน้าล่างๆเด้อกำไรหลังหน้าล่างๆครับ
ครับ
น้องเฮา
นี่
ลูกเถือก
ได้ สองเดือนบ่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เกิดไหม
โคมนี่ว่าบ่ครับ
คมนี่เปิดอยู่ครับนี่
เปิดดูเอาแม่น้ำแม่นั่นน้ำบ่ครับ
บ่ บ่บ่แม่นบ่บ่ท่านเปิดครับแม่นบ่ท่านได้เปิด
อ๋อเอาแต่ โคมนี่เนาะ
เอาคมสองตัวแม่ลูกอยู่แล้ว
เท่าไหร่ครับ
เปิดอยู่ว่าบ่หลายราคาเกษตรกรครับ
เอาเกษตรกร
อ่าแต่ทิพหาก็ได้ปากัน
แปดสิบห้าคุยกันได้เนาะครับผมลูกเพิ่นจักตัวแล้วครับ
ครับคุยกันได้ครับ ลูกคนโตที่สามครับนี่
โอ้นี่ตัวที่สามเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าตัวแม่ตัวแม่กลางนั่น
ตัวแม่นมันต้องไปจับมันจุ
ตัวแม่กลางนี่สูงสูงนะครับผมนี่นี่คือลูกตัวที่สองเพิ่นนะครับ
ต้องจับมันจุต้องจับมัน ครับตัวที่สองนี่สูงครับ
สูงร้อย สูงก็ตัวนั่นนะครับพี่น้อง
สูงที่นี้ครับตัวหนึ่งเพิ่งเพิ่งดากมัน
นั่นน่ะสูงก็ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ประมาณร้อยสี่สิบห้าตัวนั้นสิประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดนะครับ
ครับ
ได้อยู่นะครับผมนั่น แต่ว่านี่เพิ่นใส่บิ๊กเบิร์ดไว้แล้วก็เอาไว้ก่อนนะครับผม แต่ว่าแม่นี่ก็
เบิ่งเบิ่งลูกมันก่อน
แม่นี่แปดสิบห้าเนาะครับ
สิบหาต่อรอบไหนครับแม่ลูก
อ่านะครับผมลูกเพชรมงคลเด้อพี่น้องเด้อ
ให้ลูกดีแม่นี่น้ำนมดี
ลูกเพชรมงคลของเสียมงคลบ้านวังต่อครับงามอยู่เด้ครับ งามนะครับผม
สองเดือน
ไอ้เก่าเพชรมงคลผมก็ไปคอกมาแล้วล่ะแต่แม่นี่แม่นี่จับได้ว่าเนี่ยโอ้ผมบ่
ได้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 ครับครับได้ได้เพราะเพราะว่าให้แม่นี่เพราะเพราะ
ผมบ่กล้าจับ ผมบ่กล้าจับเลยเห็นผมเห็นเขาแล้วผมย่าน <laughs> ก็บ่เป็นหยังนะครับผมมันอาจจะเตือนผมจักหน่อยแต่ว่าก็
มันอยากกินมันซื้อ ครับว่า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 นั่นครับ ครับ
นี่เคียงดีให้ลูกดีเด้ครับนี่
ครับให้ลูกดีครับลูกสูง
เพราะว่าลูกนี่
ลูก
การันตีแล้วนะครับเมื่อกี้ลูกตัวแม่นางนี่โอ้สูงนะครับผม ให้ลูกดีมากๆเลยนะครับผม แปดสิบห้าเนาะครับเดี๋ยวผมเบิ้งด้านหลังแล้วเนี่ย
แปดสิบห้าก็ครับปลากันครับนี่แหละ
ด้านหลังนะครับพี่น้องเฮา
ผมว่าให้ลูกดีไหม
อ้างดีนะครับพี่น้อง
ผู้ใดเอาไปพัฒนานี่เหมาะเลยเอาไปใส่พอดีๆผมว่ามันนั่นอยู่
ครับผม อ้างดีนะครับผม
พอมันให้ลูกดีคุยแม่นี่
อ้างดี
นมมันดี
คันแม่นตัวนี้เป็นตัวแม่นี่บ่ว่าแปดสิบห้าเด้พี่น้อง
ครับ ครับ
<laughs> ว่าไปก็ดีเด้ บักเทือกนี่ก็พ่อเอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงอยู่ครับพี่น้องผู้ใดเลี้ยงควายฝูงเด้อนี่
ไปจับสัตว์เอาไปจับสัตว์
ครับผมเอาไว้ ทับโตก็ได้นะครับนี่แม่เรานี่ยังดีๆยังให้ลูกได้อีกหลายนะครับพี่น้องขิ้งดีแห้งครับ เออนี่หันหน้ามากสิแล้วครับนี่พี่น้องเป็นแม่แบบ
ของวงเขางามเหมือนกันวงเขางาม
เขาอย่างเขาเอื้อนนี่เขาวงเดือนเลยบ่
เออ
ประมาณนั้นนะครับผมเราว่าเราเป็นควายกลางเด้อพี่น้องแต่ว่าให้ลูก
ให้ลูกดีครับ
ลูกนี่สูงมากๆเลยนะครับ
เบิ้งเบิ้งในลูกมันนี่สูงครับเบิ้งใน
สุดยอดเอาแปดสิบห้าครับพี่น้องคุยกันได้นะครับผม
ครับ
คุยได้นะครับผมให้เบิ้งกันงามๆเลยนะครับ เป็นส่งเตือนผมจักหน่อยนะพี่น้องเพราะว่า
ผมตื่นผมตื่นว่าใครเขาของ
ครับผมเตือน
เพราะมันก็คือ
ก็คือตัวเตือนก็เตือนตัวบ่เตือนก็บ่เตือนแหละครับพี่น้องแต่ว่าก็
ครับ ตื่นกับว่าตื่น
มันก็บ่เป็นหยังดอกนะครับผมเพราะว่าก็บางตัวเพิ่นก็ตกใจนะครับหวงลูกตกใจนะครับบางตัวก็
ครับ ลูกมัน
สู่คนก็บ่เป็นหยังนะครับผม ตัวนี้แม่นี่สูงประมาณร้อย ร้อยสี่สิบบวกเนาะครับเพราะว่า เตี้ยก็แม่บิ๊กอุทัยเด้อพี่น้องเตี้ยก็แม่บิ๊กอุทัยแต่ว่าตัวลูกตัวลูกเพิ่นนั่นสูงเลยนะครับผมนี่
เตี้ย เตี้ยเตี้ยครับ สูงครับ
นี่ให้เบิ้งเลยนะครับนี่สูงนะครับนี่
สูง สูงแน่นอนครับที่สูงไปอีก
นี่แม่นี่โค่นเขาใหญ่
ว่าหลังท้ายมันสูง
ครับ แม่นี่บ่ว่าบ่ครับนี่
คันได้ก็ว่าอยู่เอามาพ่อแม่เฮา
เปิดเบิ่งหลวงมันก่อนไปหยัง
เดี๋ยวเอาเปิดคู่นี้ก่อนอ่ารุ่นนึงเปิดก่อน
เอาเอาถ้าเบิ้งลูกเพิ่นก่อนเนาะครับผมเบิ่งลูกแล้วก่อน
เออแต่เบิ่งสูงเออวางสูงจากครับใส่บิ๊กเบิร์ดเข้าไปนี่ฮะมันนั่น
ครับผมก็เอานี่แหละครับพี่น้องเฮาแปดสิบห้าเบาๆเบาๆเกษตรกรคุยกันได้ครับ
พอพันรอบครับยี่หรอกเพราะว่ามันมันมันบ่นั่นเป็นได้ เกษตรกรเบาๆครับนี่ให้ลูก
มีตัวอย่างลูกให้เบิ้งแล้วนะครับอ่ะมาเบิ้งของแท้อีกแม่หนึ่งบัดครับพี่น้อง
สูง ลูกสูงลูก เดี๋ยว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 มันกินได้ไหม
แม่นี่ก็เป็นขี้งใหญ่กันครับผมขนสีขาวตัดหนังสีดำออกสีเทานะครับ
กินไง ครับอ้าง อ้างอีกแล้ว
ตัวนี้ก็ สูงประมาณ สูงก็แม่สูงก็แม่หน่อยบิ๊กอุทัยนะครับสูงประมาณซ้ำกันกับแม่นั่นเด้อพี่น้อง
ร้อยสามสิบแปดนี่แหละครับ
กับแม่นางประมาณร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดนะครับผม นี่อันนี้เป็นควายใหญ่เลยเด้อพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำ
ครับไปไฟ
ข้ออ่องนะครับผมตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่อง
ครับ ลูกแม่
มีกำไลด้านหลังล่างครับแต่ว่าคันคันควายเบอร์นี่ตัดออกไปเลยครับพี่น้องเฮา กำไลนี่เพราะว่า ถุงเท้าเราออกชัดเจนนะครับผมแล้วก็เล็บดีนะครับผม อันนั้นลูกเล่าบ่ครับ
ลูกครับ
ลูกสายใดครับ
ลูกเอกมงคลครับของมันได้เสือพี่ฟ้าม
ลูกเอกมงคล ควายสายอุดรเนาะ
ทับโตทับโตครับแมนครับ
ทับตัวเอกมงคลมาตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ทับโตมาเจ้าของโต ตัวแม่ครับ
เอามันคือไปรี่อยู่ไก่แท้อีหล่าออกมาได้เป็นหยัง
อายุปีเศษ มันบ่ มันบ่กันไหน
นี่ลูกเอกมงคลนี่ก็สูงนี่ครับจักเดือนแล้วครับลูกเอกมงคลนี่
ครับ เกิดวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันร้อยหกสิบสามครับ
อ๋อปีหกสามก็
ครับในปีเศษปีนะเนี่ย
กุมภามีนาเมษาปีสองเดือนนะครับผมปีสองเดือนแล้ว
ครับปีสองเดือนครับงานครับ ปีสองเดือน ครับ
โอ้ยนี่คือควายใหญ่เลยครับพี่น้องนี่แม่ใหญ่เลยนะครับผม
อ้างดีตัวนี้อ้างดีครับตัวนี้
แม่ใหญ่แล้วก็ตา ตาแต้มแก้มจ้ำเขานะครับตาแต้มปีกผีเสื้อเลยนะพี่น้องเฮา
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือของหนักเลยเด้
ครับโหนกหัวหนานี้หนางาม
ผู้ใดมักเล่นหนักก็เอาเบอร์นี่ไปนะครับ
หนางามหนางามคนนี้
เปิดบ่ครับโคมนี่
อ่าแล้วพอเปิดครับเปิดคมทีละคมไปทีละคมซะ
เอาสิแม่นี่ก็หลังไม้ครับพี่น้อง
เปิดทีละคมซะ
เออหลังไม้หลังไม้แม่นี่เพราะว่าใหญ่นะครับผม
ครับ ครับ เปิดทางไว้ต้องห่วงครับ
หลังไม้คือยังแม่น้อยล่ะคือเป็นควายแต่ว่าตัวเรานี่เราสายใดครับ
นี่นี่ ลูกลูกแรกสายเอ่ออุทัยครับผม
สายอุทัยคือกันเนาะโอ้ยงามงามงามนะครับผม
สายอุทัยครับลูกแรกนี่ครับลูกสองข้าทอง ทองครับอ่าเก่าเจริญครับ
โอ
พันร้อบแล้วมีใบมีหลอดครับมีใบมีหลอด
ใส่เก่าจะเลื่อนไว้ มีใบมีหลอดเนาะ
ตัวนั้นกับทองกับบิ๊กเบิร์ดมีใบมีหลอดกันเนี่ยตัวแม่แรก
ครับผมอ๋อมีใบมีหลอดหมดนะครับ
อันนี้เก่าเก่าเจริญมีใบมีหลอดครับ
ครับผมเก่าจะมีใบมีหลอดนี่
หมอซักเป็นผู้ทำให้นะครับ
นี่ลูกเอกมงคลเด้อพี่น้อง
ครับนี่ลูกอีกคนของ
เง่าครับพี่น้อง
ครับ
เง่านะครับผมลูกเอกมงคล
ปีสองเดือน ผมพามีนายเมษาปีสองเดือน
มาลูกมาใกล้ๆดู
ครับมันเด็กตื่นยังไง
โอ้ย เตือนคนรอแล้วนี่
ตื่นเด็กตื่นคนยังไง
ครับผม <laughs> ครับเตือนนะครับผม
ปกติหูคนนั้นหู มาลีอันนี้ อันนี้
งามงามงามแม่นี่ใหญ่นะครับผมพี่น้องเป็นควายใหญ่ควายอ่างใหญ่เลยนะ
ครับครับจอดจอดจอด จอดจอดจอด
ใส่เก่าจะเลื่อนไปแล้วนะครับพี่น้อง
เริ่มพันรอบแล้วเรียบร้อยครับ
ครับผม
เราต้องได้
สูงก็เกือบร้อยห้าสิบแบบพี่น้องร้อยเกินร้อยสี่สิบห้าครับ สูงซ้ำกันล่ะครับแม่นั่งน้อยใส่ อันนั้นไว้นะครับผม
ให้บิ๊กเบิร์ด
ใส่บิ๊กเบิร์ดไว้สูงซ้ำกันเลยนะครับแต่ว่าแม่นี่มันจะออกใหญ่กว่าว่าเป็นควายใหญ่แล้ว
ครับว่าไงเนาะ
ก็
ครับถูกสองค่าทอง
ให้พี่น้องลองให้ราคาเบิ้งก็ได้ครับพี่น้องนี่แม่ลูกนี่ ลองโทรมาคุยกันเบิ้งนะครับ แต่ว่าผู้ใด มักของใหญ่ก็ลองเบิ้งนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าบ่เกินกำลังพี่น้องเฮาที่สิหาได้ดอกนะครับคันผู้มักอีหลี ผู้มักของใหญ่ผู้อยากเริ่มนะครับผมได้หมดนะครับ
ครับครับ อ้างดีอ้างดีผมมาให้ลูกดี
อันนั้นหมู่ผมเด้อพี่น้องหมู่กันเด้อครับ
อบต
พี่น้องเคยเห็นตัวผู้ใดเคยเห็นตัวจริงผมนี่เบิ้งหมู่ผมนี่ครับเนี่ย นี่เพื่อนกันนะครับ
สาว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 
ครับผมผู้สาวหลาย
โสดมาโสดโสด
ครับ
โสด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 
ผู้สาวหลายกว่าผมแหมพี่น้อง
โสดโสด
<laughs> โอ้ยเนาะ
ครับจอดจอดจอด มันเด็กตื่นยังไงผม
<laughs> คนเจ้าชู้เวียงสัตว์แหละนะครับผม นี่ ก็ให้เบิ่งงามๆจริงๆไงยังมีอีกเด้อพี่น้องเฮาเพิ่นว่าได้โคมนี่เดี๋ยวให้ไปเบิ่งอีกเบิ่งกันยาวๆเต็มๆเลย
นี่เดี๋ยวไปเบิ้งตูนครับ ครับ สายนั้นสายบ้านครับตูนสายบ้าน
อันนี้ก็หลังไม้เนาะครับท่านนายกครับ
ครับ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 ผม
หลังไม้ครับพี่น้องเฮาสายบิ๊กอุทัยแล้วก็
ครับ อันนี้สายสายอุทัยครับดูของ
มีลูกตัวแม่ ลูกตัวแม่เอกมงคลไว้เป็นตัวอย่างครับพี่น้องแล้วก็ใส่เก่าจะเลื่อนไว้แล้วครับ
เอกมงคลครับ ครับผ่านรอบเรียบร้อยครับ
ครับผมเอางามๆครับพี่น้อง
ท่านหัวผ่านรอบผ่านรอบ
อ่าอันนี้สายบ้านๆครับพี่น้องเฮา
ผ่านมารอบหนึ่งแต่ว่าท่านอีกตรวจ
สายบ้านๆนะครับผม
แต่ว่าลูกมันเป็นลูกเบิ่มเด้
ตัวใดครับ
นี่ตัวแม่นี่
นี่ตัวแม่น้อยนี่ลูกเบิ่มเนาะ
ครับแม่แม่น้อยลูกเบิ่มทับหลอดได้แล้วนี่
อ๋อมันคือส่งเตือนแท้ละบัดนี้
ครับมันตื่นซื้อแล้วตัวนี้หู
ครับผม
แม่เข้าแม่กบว่าขายดอกตัวนี้เพราะว่า
อันนี้แม่คอกเลยเนาะครับ
เลี้ยงที่แรกๆแม่นี่แม่แรกที่แรกๆเลยเลี้ยง
แม่คอกแล้วพี่น้องป้ายโค่นเขาเราแม่
แม่ที่แรก
เดี๋ยวผมเบื้องด้านหน้านะครับ โค่นเขาเราใหญ่เด้พี่น้องเฮาตาแต้มแก้มจ้ำเด้ตัวนี้
ๆโอ้ ตัวนี้เนาะ ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำให้ลูกจักโตแล้วครับ
ก็ ลูกมัน เหมือนบ่หลายหลายตัวเลยเด้
หลายโตแล้วเนาะ
ได้ได้ขายย้อนมันนี่ละ
ครับผมแต่ว่าตัวนี้กำไรหน้าหลังออกเบิดครับ
ครับ
เป็นแม่กลางกำไรหน้าหลังออกหมดนะครับผมแสดงว่าพ่อเพิ่นสิดีเติบ
แม่แม่แม่นี่ ครับ
แต่ว่าเพิ่นเป็นควาย
ค่อยบ้านๆครับค่อยบ้านๆค่อยอีสานเท่านี้ละ
ควายบ้านแต่ว่าอาจจะได้พอดีนะครับผมก็เลยมีกำไรหน้าหลังนี่ลูกลูกเบิ่มพันล้าน
เดี๋ยว นี่นี่เบิ่มเบิ่มดูเบิ่มดูเบิ่ม
ลูกตัวล่าสุดเพิ่นเนาะครับ
มีใบมีหลอดออกวันที่
นี่ครับกำไรหน้าหลังครับผม
ยี่สิบเอ็ดไอ้ยี่สิบแปดยี่สิบแปดอ่าพฤศจิกายน
โอ้ ยนี่ครับนี่ควายกำไรหน้าหลังเลยนะครับงามแห้งใหญ่เป็นสาวขึ้นมานี่ บ่ต้องห่วงเลยเบิ่มตัวนี้นะครับผม พูด กำไรหลังชัดเจนหน้ากับเขาแถม บีแข้งเข่าหมดครับพี่น้อง ข้อสามอ่องครับ มาอีหล่ามา
หูอยู่แต่หูอยู่
เออมาหนูมา
อย่างนี้อย่างนี้
อันนี้เป็นแม่คอกแล้วครับ
ไม่ของไม่ของได้
แม่คอกบ่ว่าครับพี่น้องให้เบิ้งซื่อๆเด้อ
โอ้ยครับ
นี่ไอ้คำเสียนเด้อพี่น้องเด้อควายจากคอก
คำแสนลูกจันแสนของพยอดครับ
ของตายอดนะครับ
ลูกตายอด
จักปีแล้วครับ
ได้ วันวันที่เจ็ดกันยายนครบสองปีเต็ม
อ๋อครับ
ครับ
ตัวนี้กำไรหน้าหลังเข่าหมดครับ
ครับ มันออกวันที่เจ็ดกันยายน
ลูกลูกพ่อมันซื้อหยังก็ครับ
พอซื้อจันแสนของพยอดครับ
พ่อซื้อจันแสน
ครับ เพราะมันไงมันขอนเดีย
ว่าเป็นใหญ่เมืองขอนเนาะแต่ว่ามาจากตายอดเด้อพี่น้องเฮาตายอดบ้าน
ครับ ครับครับ
หินลาดนะครับ
ครับแมนครับกล้วยตะยอด
เป็นตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อเอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงก็ดีคือกันครับเปิด
ครับ เปิดไว้เปิดเพื่อนคนนี้เปิดอยู่
เปิดเท่าไหร่ครับ
วันนี้เปิดย่ำเย่าเปิดหาที่หา
โอ้ห้าสิบห้าครับพี่น้องเฮาเบาๆเด้อ
ครับ ต่อต่อได้ต่อได้ครับ
พี่น้องเฮาได้ควายงามเลยนะครับ
คุยกันได้เอาไปคุ้มฝูงได้
กำไรหน้าหลังเขาหมดครับพี่น้องสูงประมาณร้อยสี่สิบครับ
กันแสน
ร้อยสี่สิบเศษๆนะพี่น้องเกินร้อยสี่สิบอยู่ประมาณแต่ว่าอาจจะบ่ทันได้ถึงร้อยสี่สิบห้าครับ ประมาณร้อยสี่สิบสาม
วันที่เจ็ด
นะครับผม
กันยาครบสองปี
เจ็ดกันยาหกสี่นี่เนาะครับโอ้ยควายยังสูงได้อีกครับพี่น้องเฮา
ครับแมนแมนครับ ไว้นุ่มๆหน่อย
กำไรหน้าหลังออกหมดครับพี่น้อง
ขาดน้ำเลี้ยงยังไง
เขาชัดเจนเลยนะครับผม ขิ้งดีขิ้งดีครับควายของคอกตายอดนี่บ่ต้องห่วง อันว่าตายอดบ้านหินลานี่เราสิเลี้ยงควายใหญ่นะครับพี่น้องควายใหญ่สาย
เฮ้ยนี่ พอมันตัวหนึ่งเลยครับ
สายนั่นเลยนะครับผมหาสิบหาคุยกันได้อยู่เนาะครับ
ครับคุยกันได้คุยกันได้ครับคุยกันได้
คุยกันได้คุยกันได้ครับพี่น้องเฮา เบาๆเลยราคาเกษตรกรครับ
หูค่อยตัวนี้ปกติหูครับนี่หู
โอ้ยผมก็สิมาเอาตัวผู้นี่แล้วสั่นกันว่าสั่น
หูค่อยตัวนี้หูค่อยหน่อยตัวนี้ หูครับหู
กันว่าหาสิบหานะ <laughs> มันก็พ่อเรียนอยู่นะพี่น้องเฮาเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับนาดีโค่นเขาดีครับพี่น้อง
เอาไปคุ้มฝูงได้ครับไปคุ้มฝูงได้ ครับ
ข้อสองอ่อง
โอ้พอไง
ตานี่ปีกผีเสื้อเลยนะครับ จริงๆมันหูอยู่เนาะครับมันเตือนผมเนาะโอ้ยมันนี่แหละมันฟัง
หูหูครับหูตัวนี้หูอีหลี มันบ่เคยออกกล้องสิหรอกมันเลย
เอามันขึ้นขี่รถหลายเที่ยหลายเพียงสั่นแล้วเห็นบ่
มันเลยตื่น มันบ่เคยออกกล้องเลยตื่น
เดี๋ยวก็ย้ายคอกเดี๋ยวก็ย้ายคอกมันก็เลยเตือนเพียงสั่นแหละครับ พี่น้องเฮาก็ ผมมาไทยผมก็อยากให้พี่น้องเฮาเอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้องบ่อยากให้เอาไปแนวอื่นถ้าเอาไปแนวอื่นผมมาไทยผมบ่ไทยก็ได้ครับเพราะว่าเพิ่นมีหม่องไปอยู่แล้ว ถ้าผมมาไทยจุดประสงค์คืออยากให้พี่น้องเฮาเอาไปเลี้ยงเอาไป พัฒนาต่อให้เขาได้อยู่ดนๆนะพี่น้องกำไรหน้าหลังเขาหมดครับ
นี่ขวัญดีเลยขวัญนี่
งามนะครับพี่น้อง
ขวัญจากทั้งหน้าขาหน้าไปหาส่วนหลังนี่
เอิกบักพร้าวเขาแล้วก็
ได้ขวัญขวัญดี
สันปะบูเขาหมดครับ
ขวัญดีครับสมัยนี้นะครับอาชีพเกษตรกรนี่ผมว่าเป็นอาชีพที่ที่ที่ดีนะครับโล่งโตนะครับสำหรับคนที่มักอิสระมันก็อิสระนะครับผมมีผู้หนึ่งนะครับเป็นคนที่มักอิสระหันมาเลี้ยงควายได้ประมาณสองปีตะกี้เลี้ยงควายบ้านๆนะครับ
ครับผม ครับผม
จากเลี้ยงควายบ้านๆนี่ก็การเสียเวลาคือกันก็เลยว่าลองขยับขึ้นมาเป็นสายพัฒนานิดน้อยนะครับขยับขึ้นมานะครับ
ครับ ครับผม
จากเดิมเลี้ยงตัวหนึ่งสองตัวเลยมาเลี้ยงสายเล็กน้อยตัวนี้นะครับ อ่าพิกัดก็อยู่
ครับ
บ้านหนองสาดนะครับบ้านหนองชาดหมู่ที่สองและหมู่ที่สามนะครับตำบลบ้านเหล่าอำเภอฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ครับผม
ผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมฟาร์มก็มาเยี่ยมได้นะครับตอนยินดีที่ต้อนรับนะครับแล้วก็มาสอบถาม อ่าเปิดแบงค์นะครับถ้าได้ราคามาเปิดแบงค์ให้กันนะครับ
ครับผม
หรือว่าอาจจะโทรมาสอบถามนายเด็ก ศูนย์หกห้าเก้าสามแปดสามห้าเก้าสองได้นะครับ
ครับผม
ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะครับ
ครับผม